ไอเพลงมึงไม่ได้เลยว่ะไอ้เฮีย
ถ้าก็เริ่มก่อนให้แจ็คเปิดช่วงนี้แจ็คกำลังมา
อ๋ออีกอต
แจ็คเอาหน่อยเพื่อน
ตบใครอ่ะเอ้ยโอ้มึงดิโอ้มึงดิ
เอ้ยนะก๊อตใจเย็นเป็นเรื่อง เป็นไง
เฮ้ย
เป็นคนยโส
บ่แม่นยโส
วัยรุ่น TikTok วัยรุ่น TikTok
เพลงโคตรตึงอ่ะ
วัยรุ่น TikTok
สาวฟังหรือเปล่าวะ
ไปไปลูกไป
เขาจะไม่มาจริงเหรอ ตีเขาไม่กดเคส
ยาวไปยาวไป
กูไปอาบน้ำทันปะวะ
อันไปอาบดิ
อาบนี่
มา
อาบบ้านกัน
ไม่ผมจะอาบข้างนอกเนี่ย
อ๋อทันนั้น
มาเลยมา ก็มาดิ
เอามาดิ
พี่พิง
พี่ตีสอนเต้นเต็มเลยเต็มเลย จะ แล้วก็ลากไปที่แล้วก็ลากไปที่
ท่าอะไรพี่ยกหน้าเลยพี่หมดยกหน้าเลยเมื่อกี้
แล้วก็ลากไปที่อะไรวะตีบอกอ่ะ
เฮ้ย
จะ
อัด อัด อัดอัดอัด
ตีอยากเต้นนะหน้าเรา แจ็คแค่นี้ก็ได้เลยวะพี่ ดีเจแจ็ครีมิก
เฮียแจ็คมาแฟชั่นจากไหนเยอะแยะเนี่ยสัส
ธรรมดาไปธรรมดาไป
ธรรมดารูปหล่อ
เพลงจบแล้วเพลงจบแล้ว
ดีแจ็ครีมิก
ทางเขาปีอย่างปั่นนะ
เป็นวิว TikTok กำลังมาเพลงนี้ กูดูทุกวันอะเช้าๆอะ
ใช่เหรอ กูว่าแล้ว ไอ้จุกไปไหนนี่ มาพี่มาโอ้เก็บทรงหน่อยพี่เอาหน่อยพี่ เออคอตกอะไรครับหน้า ชุบเลยครับชุบเลยชุบเลยครับ
ครับหมอครับหมอครับ
เฮ้ยเพลงนี้ไม่ได้ว่ะ เพลงเสียงร้องชิบบังปะ
เฮ้ยพี่เพื่อน
ไป เฮ้ยบอกเพลงกันดิ ไม่ได้ยินเลย
ได้ยินกูไหม
ไม่ได้ยินเลย
ได้ลายอยู่ไหนอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรบิลลี่สัส
ได้
ไม่เห็นแกเดินออกอุ้ยช่า
เรียบร้อย
กูลงไปเลยพี่โอ้พี่สม
เผาศพให้ด้วยอ่ะดูดิ
ล่าสุดพี่กูบินเลย
เผาศพด้วยอ่ะ
กินดาวตามนี้
เรียกกูแล้วมันตาย
ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่ละใครจะอยู่ก็อยู่เถอะเอาเถอะ
อัตุก้าลงน้ำ
พี่ก๊อต
เกียร์ตอร์ปิโด
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวห้องมา
เกียร์ห้องหมอรอเลยหมอรอเลย ยิงยังไม่โดนเลยอ่ะ
อย่าพูด
ใครพูดนะหักยิงอยู่เลย
พูดนะผมออกมาทางก่อน
ไอ้มาดีมึงวิ่งไปให้เขายิงดูดิ
มีคนตายแล้วในนั้นหนึ่งคน
ยิงโดนยิงนานแล้ว
ในบ้านครับในบ้านแค่นี้ครับหมอ
เฮ้ยแจ็ค
น้ำเลยน้ำด้วยนะน้ำด้วยครับ
ไอ้แจ็คมึงรักกูปะ
อะไรแบบ
ไอ้แจ็ครักกูปะ
ว่าไงว่าไงว่าไง
ขอ300,000ดิ
ไอสัตว์
แล้วมาช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เลยเพื่อน
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผอ
เดี๋ยวก่อนว่าใช่แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กันครับ
พอดี ปาร์ตี้นิดหน่อยครับ
เสียงดังมากเลยครับ
ครับเลยครับเลยครับ
สนใจมาร่วมแจมไหมครับ
คือประเทศไทยจะดับแล้วนะ
ได้ครับ
ครับ
ปะ ไฟดับ
เคสหลังลี จะต้องเข้าเซิร์ฟนู่นเลยวะ ไปเซิร์ฟบอลเลยวะ
แล้วมันเปิดกี่โมงเนี่ย
อะไรนะ
เลียเหรอ เลียพี่
กี่โมงวะ
เนี่ยจะเลียเลย
ไม่ดูดิ
4 นาทีครับ4 นาที
แล้วเราต้องเข้าเซิร์ฟไหนอ่ะ
Boxing boxing boxing
เอาแล้วไอ้ม้ากูใส่สุดอีกแล้วอ่ะ
ไอ้ที่เราดิที่เราดิ
พี่ใจพี่ตายพี่ เดี๋ยวคนเดี๋ยวยูนิคอร์น
มึงทำแบบยืนเก็บทรงอยู่ คอยคุมหลานๆลูกๆพาหลานๆมาเที่ยวอะไรแบบนี้มึงทำบอก
โอ๊ย
ได้ยินกูไหม
อะไร
ได้ยินกูไหม
เฮ้ยมันดังไอ้เหี้ย
วาย วายเพื่อน
ครับโทษครับแม่
โดนด่าไม่แปลกเลยนะ
โดนคำฟ้าด่าไม่แปลกเลยนะ
อย่าไปอย่าไป
เก็บรถให้หน่อยดิ
1380พี่
ไม่เห็นวันนะมันอยู่ไหน ไหนเฮียจุกอยู่แล้วมึงไงไอ้สัตว์ ไหนวะ ไหนวะมึงอยู่ไหนวะมันไม่เห็น กูปล้นมึงได้อย่างเดียวแต่กูไม่เห็น
กูจะเอ๋ออยู่แล้วกูเอาไปดี
เออเฮียอะไรสัตว์เพิ่งตายโง่
เหลือ20 นาทีเองเนี่ย
อย่าร้องดิอย่าร้องเฮียอะไรโหน่ง เอากูพาไปแดนกัน
ไม่สนไม่สนไม่ก่อนไม่เช็คแก มึงเอาหัวมังกรไปเหรอเอาคืนเขาด้วยนะ
เออ มึงเคยเห็นกูคืนของใครปะล่ะ
นั่นแหละสวยเพื่อนทางของเรา
จุกตายละ
ลีละลีละลีละ
เฮ้ยไม่เป็นไรเหรอ
บอกแล้ว เขี้ยวเสือวิเศษชัยชาญ
เฮ้ยเนื้อเงิน เนื้อทอง
อารุย
เนื้อวัว เนื้อฝรั่งเศส
ไอ้เราต้องเข้าเซิร์ฟไหนเราเข้าเซิร์ฟนี้ป่ะหรือว่าไง
บ็อกซิ่งบ็อกซิ่งบ็อกซิ่ง
เดี๋ยวไอพีกูรอด กูรอด
เนื้อไหม นี่สัตว์
ทำอะไรกูไม่ได้จริง
<laughs> กูสามแก้ว
ๆวิเศษชัยชาญ
เฮ้ย
แบบยิงแล้วลีเออพี่เอ็กซ์ก็เป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ยแม่
กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องยังมองโดน be me get out.